หักกันอยู่ข้างซ้าย
ค่ะ
ก็เลยว่าเออ พักแล้วแต่ว่าก็บ่กล้าปาก
อันนี้ความรู้สึกของพระอาจารย์เองที่รู้สึก
แม่น ก็เลยว่า ท่านนี่มาเสียอยู่นี่
ความเชื่อส่วนบุคคลค่ะพี่น้อง
เป็นหยังคือไปเกิดอยู่อุบล อาตมาก็เลยคิดพ่วงไป
แม่ฮันนี่เพิ่นประสบอุบัติเหตุอยู่ไส
ศรีสะเกษ
อยู่ศรีสะเกษบ่
คือพ่วงไปมือนั่นฮั่นนี่เล่นอยู่อุบลพักอยู่อุบล
อ่า
อ๋อ
ลืมของตีรถกลับไป กลับไปเอาของอุบล กลับมาสิมาเล่นอยู่ศรีสะเกษ ก็เลยประสบอุบัติเหตุ นี่คิดคิดเอาเองได้มองนี่
อันนี้คือคิดว่าเหตุการณ์มันเป็นจั่งซี้ค่ะ
แมน เพราะฉะนั้น อุ๋งอิ๋งจึงได้ไปเกิดอยู่อุบล
อ๋อ
ด้วยบุญผลา
บ้านเกิดมัน
มันจึงได้กลับขึ้นมาที่ที่
ศรีสะเกษ
เล่าเสียชีวิต
พ่อ
เดิมที่แล้วแม่ฮันนี่เพิ่นเป็นคน
ไผบ่เสียก็ตามแต่ว่า
แม่ฮันนี่เป็นคนกำมะลาไสยกาฬสินธุ์บ้านผมนี่แหละครับ
เดิมที่เป็นกมลาไสย ใช่แต่ว่าด้วยความที่ว่าเอางี้
เพราะว่าเพิ่นอยู่ผมก็อยู่กำมะลาไสย
พระอาจารย์เราก็เลยเทียบกับ
บ้านแม่ฮันนี่
เออนั่นแหละ
กับแม่
เวลา
บ้านเมย
ฮันนี่พร้อมว่าไปเล่นอยู่อุบลแล้วตีกลับไปเอาของแล้วก็มาที่
กลับมา
มัน
ศรีสะเกษแล้ว
มัน มันคล้ายๆกับ
น้องเหมือนกัน
ลูกศิษย์ของอาตมาผู้หนึ่ง
อุ้งอิงเหมือนกัน
ผู้ชาย
ค่ะ
ผู้ชาย คิดคิดไปคิดว่าเกี่ยวโยงกับลูกศิษย์เจ้าของ ลูกศิษย์อาตมามัน มันรถมอเตอร์ไซค์ชนกัน
ค่ะ
ตาย
ค่ะ
ตายแล้ว ก็ทำบุญหาก็ธรรมดา ห้าปีหกปีให้หลังมา อาตมาก็ไปสอนเด็กน้อยอยู่ในโรงเรียน ตอนนี้เด็กน้อยผู้หญิงเรียนมา อาจารย์อาจารย์มันเอา เด็กน้อยผู้หญิงอยู่อนุบาล
ค่ะ
อาจารย์อาจารย์เฮ็ดบั้งไฟแข่งกันว่าบัด ข้าผู้เด็กน้อย ผลสุดท้ายก็เลยลูกศิษย์ถามเป็นลูกผู้ใด อ๋อ ตั้งแต่ตอนเขา
หิวเด้อพ่อ
ตั้งแต่ตอนเขาบ่ทันตาย
หาก๋วยเตี๋ยวบ่
ค่ะ
เขาเคยแข่งกับบั้งไฟกับอาตมา
ตั้งแต่ก่อนก่อนตั้งแต่ศาสตร์มาหัน
แม่นศาสตร์ก่อนนั้นเขา
แต่ก็ผ่านมาบ่หลายปี
ห้าหกปีนี่นะ เขาอนุบาล
แต่ว่าเรื่องกับการมาเกิดนี่ก็อีหลีเดะ
บัดที่นี่ ไปถาม ลูกผู้นั้นลูกผู้นี้พอดีปรากฏว่า มันไปอยู่น้ำ ผู้หนึ่งอีกแม่เลี้ยงมันแม่แต่ว่ามันเนี่ยกลับมาหาแม่
แม่ผู้ผู้
แม่เก่าแม่เข้าแม่หลัง
ค่ะ
มันก็มาหา ผู้เป็นพ่อกับแม่นั่นหามบ่ฟังมันให้ ประมาณ สี่ห้าโมงหกโมงแลงเนี่ย หาโมงตอนนั้นเด็กน้อยผู้หนึ่งมันสิประมาณสี่ปีอนุบาลกันสี่ปีมันไห้กลับมาบ้านพ่อกับแม่เลยว่าไปมึงสิไปมึงไปรถมันก็จับได้จักรยานก็ปั่นได้ไปผู้นี้ขี่มอเตอร์ไซค์นำก้นมันมา
ว่าสิไปฮอดไส
ว่าผู้ใดสิได้แม่มัน
ค่ะ
มันสิกลับบ้านไปหาแม่
อืม
กลับไปก็มาเลี้ยวเขาเฮียนโยมอีกคนหนึ่งมันก็ไปถามแม่แม่จังซั่นรถข่อยอยู่ไสผ้าสโลงผ้าแพรเงินข่อยเอาไว้หันเจ้าเห็นบ่
อืม
คิดว่าเด็กน้อยเด็กน้อยผู้หญิงคนนี้คือ
แม่น
เด็กน้อยบ่ได้รู้เลยว่าเจ้าของอั่นเปลี่ยนชาติแล้ว ก็เลยกลับไปหาแม่เก่า
แม่นกลับไปหาแม่เก่าผลสุดท้ายมันก็เลยอันนี้
แต่ว่าใหญ่มาลืมเด้
แม่คือคือสิลืมก็คือหนึ่งบ่ได้พ้นความเก่า
ค่ะ
คือเฮาเรียนหนังสือนี่ล่ะหลักสูตร
ค่ะ
<laughs> จักตอปะตักกับตอชดาจักว่าตัวใดเป็นตัวใดน่ะ
แต่ว่าคันลืมขึ้นมาก็สิลืมจื่อลืมหยังคือเก่า
ถามถามเดี๋ยวนี้
จื่อ
ก็บ่อยากเว้าเพราะว่ามันใหญ่เป็นสาวแล้ว
ค่ะ
เรียนจบปริญญาเรียนญาไปแล้ว
เรื่องที่แต่ก็ขออนุญาตพระ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะพี่น้อง
พระอาจารย์ครับ เรื่องความเชื่ออีกเรื่องที่ที่ว่าตอนอุบัติเหตุของแม่ฮันนี่เนี่ยมีตำรวจเพิ่น
สองคน
แม่น่ะหลวงพ่อเพิ่นฮู้
ตายทั้งสองแล้ว
อ่า
ผู้หนึ่งไปจับนมเล่า
บ่
บ่
แมนตายก่อนนั่น
ผู้หนึ่งเอาของไป
อีหลีบ่นี่
อันนี้เพราะว่า
อันนี้รู้เฉพาะคน
อันนี้อ่านในข่าวหนังสือพิมพ์นะ
ชู ครับ ช่วงแม่นี่เสียผมเรียนอยู่ ผมก็เป็นคนกำมะลาไสยตอนนั้นเพิ่น
อีกผู้หนึ่งนั่นเอามือ เอามีดพกไป แหกมือ
มีมันมีแหวนใช่ไหมพ่อ
เล่า เอาแหวน
เอาแหวน
มันมีแหวน
อืมโหคิง
ตายแล้วตะกอนพูดแล้ว
ขนลุกครับพี่น้อง
หมายถึงว่าตอนเล่าตายแล้วกับ เข้าไปในที่เกิดเหตุแล้วก็ไปเฮ็ดจั่งซี้บ่
ตำรวจไปหอดก่อน
เขาเจ้าสันนิษฐานว่าอย่างไง
มีช่วงเกิดเหตุมีเข้าไปได้ก็คือชุดพวกเจ้าหน้าที่กู้ภัยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ชาวบ้านเฮาสิกล้าเข้าไปบ่ สมัยตะกอนน่ะก็คือซุมื้อนี้เด้
บ่มีโซเชียลสิเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ว่าพ่อหลวงปู่เนาะ
อันนี้คือปูอยู่ในช่วงระยะเวลาที่ยุคแม่ฮันนี่แล้วก็มาพ้อยุคอุ๋งอิ๋ง
ห่วงนั่นใช่
สองล้านแตกแล้วว่าสองแสนแตกแล้วไปยังได้พยาการได้เท่าใดแล้วปีมื้อแลง
นี่ยุคเก้าศูนย์นี่ ถามอะไร
ได้สามแล้วเด้อค่ะปู่
เขาสามแล้วบ่
บ่แม่นสามหมื่นแสนที่สามบ่ทันได้ฮอด
พ่อ แสนที่สามสี่เข่าสามพ่อเราถามแสดงว่าเบื้องไรสดพ่อการตัวนี่
ขึ้นนี่
เมื่อกี้เอามาลัย
โอ้ยเอฟซีตัวนี่
ขึ้นว่านี่เท่าใดถาม
เมื่อกี้เอาคะแนนมาฝากกับอีหลา
ถาม ผู้อิงเสียวหลายปานใด
นี่บ่
เท่าใดล้านห้า
เพิ่น
ป้า
เพิ่นอยู่ไสอยู่วัดนี่มัน
อยู่อะไรนะบัวอะไรนะออกบัวแบบ
บวชเดี๋ยวก่อน
หลวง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 พ่ออยู่จำวัดใดครับ
อยู่เกษตรวิสัย ไม่ยังหรอกวัดเมืองบัว
จำวัดใดก็
เศรษฐวิสัย
เกษตรวิสัย
เกษตรวิสัย
เขาสิว่าตามมามันมันออกไปแล้วมันดูบ่ดี
แปมกับหัวหัวตะพึ่งหูมันบ่ ป๋อมแป๋มกับหัวตะหูมันบ่เรื่องที่เฮา
บ่บ่แม่นบ่รู้เรื่องตำรวจเลย
อืม
รู้แต่ว่ารู้แต่ว่าเลาเสียแต่บ่แม่นบ่รู้อิหยังจักอย่างเลย
ครับ
เพิ่งมารู้นี่ล่ะว่าเพิ่นเสียอยู่ไสแต่บ่ทันขึ้นไปไหว้แม่จักเทื่อบ่ทันได้ไหว้จัก
นี่เด้อ
ช่วง
พี่จะ
ช่วงฮันนี่
วัดศิวดลไป
บ่
ดังๆ
ตลอดเลยนะ
อยู่
ที่วัด
กำมะลาไสยน่ะ ที่บ้านเกิด แม่ฮันนี่น่ะ จะมีศาล ศาลแม่ฮันนี่อยู่บ้านเมื่อย
อันนั้นมาตั้งที่หลัง
อ่าตั้งที่หลังแต่เป็นบ้านเกิด
จะเป็นบ้านเกิดเรา
คือญาติพี่น้องมันมาตั้งให้ อีหลาโซเฟียกับ ไปถวายเสียงอยู่
อ่าการเล้าอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนไปประจ
โซเฟียหรือ ครับ
แล้วก็สร้าง ศาลาเฮ็ดพิพิธภัณฑ์ของฮันนี่
อยู่อยู่อยู่ในวัดนั่นเนาะหลวงพ่อ
ำในวัด
อยู่ในวัด
ลงเราซูมเอาแต่ครึ่ง เราไม่ต้องเอา
อืม
ลงได้ค่ะแต่ว่าบ่เอาหน้า
แต่ก็วัดที่เขาไปหลายเที่ยแล้วบ่ได้เข้าไปจักเที่ย กลับไป วัดอีหยังอยู่อำเภอเดียวกันนี่แหละ ที่เขาขุด ไม้ตะเคียนบักใหญ่ยาวอยู่หั่นเป็นเรือ โบราณ
กำมะลาไสยบ่หลวงพ่อ
อยู่นั่นล่ะ อำเภอกำมะลาไสยเนี่ย
บ่แม่นอยู่วัดท่ากลางท่าเพิ่งที่ข้ามชีไปร้อยเอ็ดบ่
บ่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 ได้ว่าท่ากลาง
วัดบ้านบึงบ่อยู่บ้านหมู่บ้านในๆตะเคียนใหญ่
จักว่าพลาดได้ที่บ่ได้
บอบอแต่แต่เคียนไงอยู่บ้านท่าเพิ่ง
บ่ตำบลหลักเมืองบ่บ่บ่
บ้านท่าเพิ่ง
แมน
ท่าเพิ่งนี่ข้ามชีไป
ที่เขาขุดได้น่ะ
ครับ
แมนตอนนี้ยังยังอยู่นี่ ขอไอ้
ได้ไปเห็นหรอบ่
มัด นกอายุกับมาลาใส
ที่
กับว่าแมนว่ากระต้นหนึงเลยล่ะ
เอาคนนึงเลย
รับทราบครับผม
นี่ล่าสุด
ว่าอยาก อยากเข้าไปเบิ่งอยู่
บอกคุยกันซื่อๆครับ ประเทศกัน
ล่าสุดอ่า อีสานนครศรีจะไปแสดง
พี่นุ้ยกับบับใกล้น่ะ เอามานี่บ่
นั่งคุยกัน
อืม
ซื่อๆครับ
เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้จำนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ว่าที่ถามหาอยู่ยังไม่เห็น
นั่งคุยกันอยู่
ผู้ใดปอมแปม
ค่ะ
ผม